เหรียญพศค่ะ เหรียญ10 บาทพศนะคะ10 บาทพศ2541รับซื้อเหรียญละ60 บาท มา50 เหรียญก็รับไป 3,000 บาทเนี่ยค่ะ เหรียญ10 บาทที่ป้านารับซื้อนะคะ10 บาทปี2531 500 ถึง 1,000 10 บาทปี2541 60 บาท10 บาทปี2542 20 บาท10 บาทปี2534 20 บาท2543 15 บาท2553 15 บาท เนี่ยชัดเจนชัดไหมล่ะเพราะนั้นไม่มีอ่ะอันนี้ออกไป จะได้ไม่ต้อง มาเก็บมารื้อมา แยกอ่ะ ถุงต่อไป10 บาทปี25 10 บาทปี2542นี่เลย10 บาทปี2542ที่ป้านารับซื้อ20 บาท เนี่ยค่ะ10 บาท2542เหรียญละ20 บาทอ่ะเหรียญสวยค่ะใช้ได้ใช้ได้ค่ะเหรียญดีอยู่ โอเคเลยโอ้โหไม่บิน ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ใช้ได้ ขอบคุณนะคะที่ส่งเหรียญสวยๆมาขายให้ป้านาถค่ะนี่แหละค่ะเป็นการเป็น อะไรล่ะเป็นความใส่ใจของ FC ที่ขายของเนาะเขาเอาของดีๆมาขายให้แบบนี้นะคะป้านาถ ก็คือนับถือน้ำใจอ่ะนะคะว่าเขาเป็นคนดีมีน้ำใจนะเขาคัดของเสียออกให้ แต่บางคนเขาจะยัดแต่ของเสียมาขายให้เราเพราะว่าเราไม่ได้ไปนั่งเลือกเนาะเขาส่งมาทางไปรษณีย์อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเอาแต่ของไม่สวยของเสียมายัดให้เรา ซึ่งเขาไม่นึกถึงคำจิตใจเราเนาะว่าได้ของไม่ดีมาแล้วเราก็ขายไม่ได้แล้วก็มามีปัญหาอะไรเงี้ยเนาะเขาเอาแค่พ้นตัวเขาแต่ของเจ้านี้ไม่เป็นอย่างนั้นนะคะเนี่ยเขาคัดแต่ของสวยๆมา ค่ะ บ่งบอกถึงความตั้งใจของเขาอะเนาะความใส่ใจความตั้งใจความมีน้ำใจอะไรเงี้ยค่ะขอบคุณมากค่ะคนอย่างนี้นะดีมากเลยน่ารักที่สุดเลย ทำอะไรก็ดีดีเพราะว่าเขามีจิตใจดี คนที่มีจิตใจดีทำอะไรก็จะดีเนี่ยค่ะผลตอบรับออกมาทุกสิ่งอย่างเขาก็จะดีหมดนะคะแบบนี้ รัดไว้อย่างเก่า ก็จะได้เก็บแบบนี้เลยนะคะ42แล้วก็มาอีกถุงนึง อันนี้2543 10 บาท2543รับซื้อเหรียญละ15 บาทเอามาดูกัน มาดูเหรียญว่าเป็นยังไงไม่ต้องออกดูหมดก็ได้เนาะ โอ้โหสวยค่ะใช้ได้เลย10 บาท 2543สวยค่ะสวยโอ้ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ นำเหรียญสวยๆมาขายให้ป้านาถเนี่ยค่ะ10 บาท 2543ค่ะรับซื้อเหรียญละ15 บาทนะคะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ10 บาท 2531 500ถึง 1,000 10 บาท41 60 บาท10 บาท42 20 บาท10 บาท34 20 บาท10 บาท43อันนี้นะคะ15 บาท10 บาท53 15 บาทค่ะ